สวัสดีค่ะทุกคนแอดเองนะคะ จากช่อง Family Dog Cat วันนี้แอดก็จะมาถ่ายความน่ารักของน้องๆ ก็จะมาให้ทุกคนได้ดูด้วยว่าอัปเดตบ้านของเรานะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง น้องเผือกมาเปิดคลิปให้ก่อน เพราะว่าตัวอื่นไปไหนกันก็ไม่รู้เนาะ น้องเผือกคือนางแบบโตขึ้นเยอะมากดูตัวดิ อ้วนมากอะตาสองสีนะคะ แล้วก็นางส้มนี่ เป็นปลาส้ม อ้วนมาก ดูลายดูตีนนาง แล้วก็ไม่ชอบให้จับเท่าไหร่ ชอบกัดตีนนะ เนี่ยนางกำลังเล็งตีนทุกคน นี่กัดแล้ว เนี่ยดื้อมาก เดี๋ยวไปให้ข้าวน้องๆดีกว่า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10:30นะคะทุกคน นี่ยังมีข้าวอยู่ ก็จะเป็นของ Wonder Cat เหมือนเดิม ไม่เคยนอกใจ Wonder Cat นะคะ กลับมาหาน้องส้ม ส้ม ตัวเดียวที่หลุด QC มามีมุกไปแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูความน่ารักของน้องแมวแมวหมาหมาก่อนที่จะไปดูรอบบ้านนะทุกคน นางคือแบบดื้อมาก แล้วก็จะให้ดูกะเพราด้วยกะเพราคือแมวตัวหนึ่งนะ เนี่ยกัดแล้ว กัดแล้วส้ม ได้นะ เฮ้ย เผือก เนี่ย พี่เผือกอยู่ตรงนี้นะทุกคน ส้มมันจะแบบเล็งกัดอีกแล้วอ่ะ กัดตลอด เผือก
ฮะ
เผือกอันนี้ไง น้องน่ารักจังนอนเรียบร้อยด้วย น่ารักมาก
ทำไมอ่ะก็เอาเชือกตรงนู้นอ่ะเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวเราไปจะให้ไปดูหมาหมาดีกว่า ไปดูหลังบ้าน ดูซิมีตัวตามด้วย นะทุกคนขังนางดีเลยไหม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศคือแดดร้อนนะพี่ลาน ทลาน คือแอดป่วยก็จะเสียงแหบนิดนึงนะคะ ไม่มีตัวนอนหลังบ้านเลยนะ โอริโอฟันโอน่าจะอยู่บ้านนาง อ่ะ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตไปในตัวเลยเนาะ อันนี้หลังบ้านคือทุกคนดูดิ ต้นไม้เต็มเลยทุกคน คือน้องเริ่มโตกันแล้ว ต้นไม้ก็ใหญ่จำได้ไหมที่เราถ่ายอะไรนะ เข้าค่ายใช่ไหมตรงนี้มันยังโล่งอยู่เลย แต่ตอนนี้ก็คือต้นไม้อะโตแล้ว ก็อาจจะเยอะๆนิดนึงนะ แล้วก็ตรงนี้ก็โล่งเพราะว่าอะไร เดี๋ยวพาไปดู เพราะว่าอะไรทำไมถึงตรงปะเกียถึงโล่ง แต่เดี๋ยวแอดจะพาไปดูมามาด้วยเลย หาโอริโอกับฟันโอก่อนไหมทุกคน เพราะว่าคนน่าจะคิดถึงนางกันเยอะ ไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่ เพราะว่านางไม่ค่อยมานี่ นางกลัวขนุน ขนุนก็คือแกงน้องอะ ใส่รองเท้าก่อนนะคะ ปกตินางจะมาเปลี่ยนมานอนตรงนี้แล้ว เฮ้ย เจอใครนะ เห็นแวบๆเต้นเมียนโถ มันโถนั่นเองทุกคน หุ้ย นอนเหรอทำไมตาเป็นงั้นอ่ะ เฮ้ย มันโถทำไมตาเป็นงั้นอ่ะเพิ่งตื่นเหรอไหนหันมาสิทำไมตาขาวทำไมตามันเป็นงั้นเมียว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 ทุกคนน่ากลัวมาก เดี๋ยวแอดต้องไปบอกคนอื่นแล้ว เฮ้ยมันเป็นไรอ่ะ มันโถอีส้มกินน้ำเสร็จแล้วเหรอ น่ากลัวนะโอ้ยส้ม โอ้ยโอ้ยนางเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกแอดหน่อย แล้วก็มีวิธีรักษาน้องยังไงก็บอกด้วยนะว่าอันตรายไหม เอาแล้วส้มเนี่ยปกติกะทิต้องตามมาด้วยนะ แต่วันนี้นางไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยโอริโอฟันโอหายจริง นี่ไงมันโถมาแล้ว โอริโอกับฟันโอคือเงียบเลย ถ้ามาตรงนี้อะนางจะต้องเห่าแล้วนะ หรือว่านางนอนอยู่ต้นไม้ต้นนู้น อาจจะเป็นไปได้เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคน ต้นไม้อาจจะใหญ่ขึ้นนิดนึงแบบพวกตรงเนี้ยเนาะ อาจจะดูเยอะขึ้นเนาะ โอเค ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกัน คือบ้านแอดก็จะล้อมรอบไปด้วยต้นไม้อะทุกคน โอ้ยพวกแก ตรงนี้ก็ต้นไม้เยอะเหมือนกันนะ เฮ้ย รู้สึกเห็นหมาแล้ว แต่ว่าแอดขอเอาไม้ไปก่อน นางตัวใหญ่ขึ้นกันมาก เดี๋ยวนางกระโดดใส่แอดนะทุกคน เตรียมไม้กวาดไป เห็นทารานแล้ว แต่ยังแพนกล้องไปให้ทุกคนดูไม่ได้นะ อันนี้ก็คือต้นไม้ใหญ่มาก เมื่อกี้เห็นแวบๆ หรือว่าไม่ใช่ อันนี้ก็คือเขากำลังสร้างบ้านกันนะคะ ต้นไม้ต้นตรงนี้ที่พี่หลังชอบนอนก็คือทุบออกไปหมดแล้ว เพราะว่าเขาจะสร้างบ้านกันนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้หมาหมาชอบนอนกันมาก แต่ตอนนี้นอนไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขามาทำ ก็ต้องไปนอนตรงนู้นแทน แล้วก็โดนล่ามตรงนู้นแทน เมื่อกี้แอดไปไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเหมือนมีงูเลยเนาะ เดี๋ยวให้ดูทารานกับขนุนดีกว่า พี่หลัง ไหน น่ารักจังเลย ดูหางสิ นางดีใจ เหนื่อย ทุกคนว่าทารานเปลี่ยนไปไหม เหมือนหมีแพนด้าเลยเนาะ ลายนะ แล้วไหนดูสิ ไอ้เต้า น่ารักไหม ดูข้อศอกนาง ผอมมาก นางผอม คือขนนางเป็นขนแบบตุ๊กตาทุกคนดูดิ แล้วก็ดูหางนาง คือเหมือนอะไรการ์ตูนอะที่เขาเป็นอะไรอะแมวไล่หนูอะไรสักอย่าง ทอมแอนด์เจอรี่อะไรหรือเปล่า จำไม่ได้ เดี๋ยวพาไปดูขนุน ขนุน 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 มานี่เร็ว ไออยู่นี่ ไหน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 ดูหน้าสิเขินเขินกล้องอย่ามาเขิน ไหน เห็บก็เยอะเราเนี่ยตัวเนี้ย อ่ะ เขินกล้องเหรอฟันดูเขี้ยวนะ เป็นลายอย่างนี้เลยทุกคนตรงนี้ครีมน้องหายไปไหน เห็บก็เยอะเลยตรงนี้คือดูดิ หลังยาวมาก ดูโตขึ้นเยอะนะ อย่ามาทำเป็นเขินกงเขินกล้องขนุน พี่ลาง ไหนดูหน้าชี้อุ้ยน่ารักดูดิทุกคนคือสัมผัสมันนุ่มมากอะ สะอึกเหรอเฮ้ย ไอ เมื่อกี้เห็นอีส้มนอนอยู่ตรงนี้นะ โดนขนุนไล่แล้วแหละ อยู่แถวนี้แหละทุกคนไอ้ส้ม มันก็ตามไปทั่วเนาะ นั่นไง ส้ม แล้วเพื่อนโถอะเพื่อนโถไปไหน กะเพราก็ไม่เห็น ทิก็ไปไหนก็ไม่รู้ เล็กก็ ไปนอนแถวไหน โอ้ยดูนาง ก็ประมาณนี้อัปเดตเนาะทุกคนว่าแบบบ้าน มีอะไรบ้าง ก็โล่งขึ้นเยอะแล้วก็มีตรงที่แบบต้นไม้เยอะขึ้นด้วยส่วน ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมเนาะน้องหนุนเนาะ ก็อาจจะมีแบบต้นไม้เยอะบ้างอุ้ยอันนู้นคือ มะม่วงหล่นนะทุกคน หลังคาก็เลยเป็นรูเลยคือเป็นหลายจุดเลยนะเพราะว่าแบบ มะม่วงมันชอบตกอันนี้คือสกปรกมากหลายปีแล้วอะ น้องหนุน นางชอบให้เกา นางเพลิน ก็เยอะแล้วขอบตาดูตานางสิ ขอบตาดำมาก มันเป็นอยู่แล้วหรืออะไรฮะหนุน ดูนาง คือไม่ค่อยได้ถ่ายโอริโอกับฟันโอเลยอะ นางไม่ค่อยมาหาเท่าไหร่ เพราะนี่ก็ไม่รู้นะว่านางไปนอนอยู่ตรงไหนกัน แต่นางจะชอบโผล่มาตอนประมาณเย็นๆอะ ฮะดูหูสิ พี่หลังก็นอนอยู่นู่น พี่ส้มก็อยู่ตรงนู้น นอนแล้วนางน่ะ ไอ้ส้มน่ะ หน้าเป็นอย่างนั้นนะทุกคน โอเค ก็บ้านก็ ทุกคนอาจจะไม่ได้แบบว่าเห็นเป็นแบบว่าต้นไม้ต้นเดิมหรืออย่างอื่นเดิมๆ ก็อาจจะมีเปลี่ยนไปบ้าง แต่ก็คือเดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ดูตรงนี้แบบบ่อยๆ เออ ตรงนี้เขาจะเอาออกด้วยนะ ต้นไม้ตรงเนี้ยที่มันเยอะๆ ตรงเนี้ย จะเอาออก เขาจะทำเป็นโรงจอดรถ ก็คือของเก่าไปอยู่ตรงนู้นหมดเลย ศาลาจะไม่ทุบก็จะอยู่ตรงเดิมนะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะแบบ สร้างบ้านเนาะ หมาเมื่อก่อนตรงเนี้ยต้นไม้ใหญ่ทุกคนจำได้ไหม ต้นมะม่วง แล้วก็ตรงนู้นอ่ะ มันจะมีหลังคาแล้วไว้จอดรถ หมาก็สามารถไปนอนได้ ทุกคนไปดูคลิปเก่าๆได้นะ มันจะยังมีอยู่ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว โดนทุบออกไปหมดแล้ว เดี๋ยวแอดจะพาไปดู มากันแล้วพี่หลังขนุน นี่ ตรงนี้เขาเหมือนจะทุบด้วยมั้งทุกคน ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเอามาปิดไว้เพราะว่าในบ้านอะ เวลาฝนตกอะฝนมันจะสาดเข้าบ้าน แล้วก็แดดแรงด้วย แดดมันเข้าไปในบ้าน มันทำให้ร้อนอะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถเก่า ตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว ส่วนหลังบ้านตรงนี้ก็คือรก รกมากนะคะ นี่ทุกคนดูดิ โล่งแบบโล่งมาก ไปดูคลิปเก่าๆ แอดแนะนำให้ทุกคนแบบไปดูคลิปเก่าๆเลยว่าเมื่อก่อนตรงเนี้ยมันเป็นอะไรบ้าง จริงๆ คือมันเป็นกำแพงอะตรงเนี้ย มันเป็นแบบปูนใช่ไหม แล้วแอดอะตอนเด็กๆอะแอดชอบเอาขนุนกับทะลานะ เอาหมามาวัดความสูงว่าแบบ น้องจะสูงขึ้นหรือเปล่า ผ่านไป 1 เดือนมาวัดใหม่ วัดทุกๆเดือนแบบ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว เขาทุบออกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้วัดความสูงนาน ก็คือตอนเด็กทำไปทำไมก็ไม่รู้นะคะ ก็ตามภาษาเด็กแหละเนาะทุกคน วัดความสูงหมา ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ไปดูแมวๆในบ้านอีกทีนึงนะว่านางมากันหรือยัง คือหมาไปยุ่งกับตรงนั้นเยอะมาก เพราะว่าน่าจะมีงูหรืออะไรสักอย่างทำให้นางแบบไปสังเกตตรงนั้น ตรงนั้นก็อาจจะไม่ได้ทุบเพราะว่า มันเป็นอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นไว้เก็บของ ที่ อันนี้ก็คือรออัปเดตตั้งเสา รอตั้งเสามั้งแอดก็ไม่แน่ใจต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าพอสร้างบ้านแล้วว่าแมวอาจจะไม่ได้ไปอยู่ด้วยนะทุกคน ไม่งั้นบ้านเละแน่นอน อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ในบ้านก็ยังแบบ เหมือนเดิมอยู่ นี่คือนอนไอ้ส้มเข้าบ้านมาแล้วนะทุกคนนี่นอนเลียให้กันละกัน พี่ทิไม่อยู่บ้านถ้านี่เป็นพี่ทิมันจะฟินมากไม่ให้จับเลยนะส้ม ทำไมจะจับเผือกอ่ะ ไม่ให้จับหรอ เมื่อกี้ยังกัดกันอยู่เลย คนอันนี้คือแอดมาถ่ายตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะคะเขาก็มาลงเป็นแบบ นู้นอ่ะเขามาลงนะดินเพราะว่าทำให้บ้านอ่ะ ระดับมันเท่ากันแล้วก็น่าจะเตรียมลงเสาเข็มอะไรแบบนี้ ประมาณนี้นี่ไงโอริโอมาแล้วแต่ฟันโอไม่ยอมมานะเพราะว่า นางน่าจะกลัวขนุน ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วแอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ